เอาท่านเป็นตัวอย่าง แล้วชีวิตนี้ ประโยชน์มหาศาล ใครที่ช่วยเหลือเรา วิญญาณ วิญญาณมาจากไหน
คน
มนุษย์ วิญญาณไม่มี พวกเป็นมนุษย์เหรอ มีเยอะ มันไม่อยากให้ ญาติมันได้บุญเหรอ ไม่ใช่ เพราะวิญญาณเขารู้
ครับ
วิญญาณเขารู้ว่าญาติที่โกโหติกาไปไหนมาไหนรู้ วิญญาณมีทุกข์เนี่ย
ครับ
เพียงแต่เขาดึงมาหาเราเนี่ย เขาก็หายจากความทุกข์ เวลาหลวงตาไปไหนคนทำไมถึงเยอะ คนมาจากวิญญาณวิญญาณดึงคนมาเพราะมาหาหลวงปู่ มาหาหลวงพ่อ เขาเห็นแล้วนะเขาพ้นจากทุกข์วิญญาณทุกข์แต่ไอ้คนที่พาไปนะ เรื่องของมัน ถ้าไม่มีปัญญา มันก็โอเค
ครับ
ถ้าเราให้มันสวดมนต์มันไม่สวดก็เรื่องของมันไม่เกี่ยว เข้าใจไหมบางคนบอกโอ้หลวงตาไปไหนคนทำไมเยอะแยะ วิญญาณล้วนๆ เพราะวิญญาณเป็นทุกข์ ดันด้นไปหานะ
ครับ
เพราะต้องการมันเห็นนะ เวลาเห็นหลวงพ่อเราเปลี่ยนเลยนะ มันเปลี่ยนจากอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีเลยนะ
อืม
ตั้งสมัยหลวงตาฝึกกับหลวงพ่อเรานะ เน้นเรื่องวิญญาณนะ
ครับ
เพราะสมัยฝึกเนี่ยเดินตามโรงพยาบาลไป ขออย่างเดียวนะส่งอารมณ์ดีๆนะ สวดมนต์ไปเรื่อยๆมัน แผ่ไปนึกไปเห็นตานะไปเรื่อยๆนะแค่นี้นะในอนาคตนะ เองเป็นใหญ่แน่นอน เพราะ วิญญาณพวกนั้นนะ มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานนาน
ช่วยเหลือเรา
สิ่งที่เองก่อสร้างเนี่ยนะท่านว่า 2,000 ปี จบ วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไปเราอีกนานแค่ไหน ประมาณได้ไหม
ครับ
บุญคุณ บุญคุณนะทุก เพราะฉะนั้นคนที่สร้างบารมีกับโพธิสัตว์นะ บุญคุณไกลมากนะ มากนะ เพราะมันต้องเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
อืม
หลวงตาเชื่อนะว่า ให้ทานกับพระอรหันต์ หรือพระพุทธเจ้านะ ไม่นาน ไม่นาน
ครับ
แต่ถ้าทำบุญกับโพธิสัตว์นะ บางองค์ก็นานองค์ไม่นาน ที่ไม่นานพระองค์ตัดภพชาติลาหน่อพุทธภูมิ เข้านิพพาน
ครับ
บางองค์ไม่ลา คือนั่นน่ะ ที่จะช่วยเหลือเกื้อในอนาคตอีกไกลเลย สามโลกธาตุ
ครับ
ไม่ไปไหน เจอกันแน่นอน นี่คือความจริง เรื่องของพุทธศาสนา